สวัสดีครับผมชัยจากช่องสายชัย Channel นะครับ วันนี้ผมจะพามาชม Ranger นะครับ วี หก นะครับ ซึ่งคันนี้เป็นคันแรกของโชว์รูมนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับว่า รุ่นนี้แตกต่างจากรุ่นเดิมยังไงนะครับ ที่เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ และรุ่นนี้เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ วี หก นะครับ เดี๋ยวมาเลยครับ หลักๆนะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะเหมือนของของเครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับ แต่ที่เปลี่ยนไปเลยสิ้นเชิงนะครับ ก็คือห้องเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ วี หก หรือ หก สูบนั่นเองครับ ซึ่งเป็นเทอร์โบเดี่ยวเป็นแบบเทอร์โบแปรผันนะครับ ตัวนี้นะครับได้เพิ่มตัว Start Stop มาด้วยนะครับ เพื่อให้เข้ากับ มาตรฐาน Euro ไฟว์ นะครับ ส่วนในเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้ให้พละกำลังนะครับ สองร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ที่ สามพันห้าร้อย รอบนะครับ ส่วนแรงบิดเนี่ยอยู่ที่ หกร้อย นิวตันเมตรนะครับ ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบ ถึง สองพันสองร้อยห้าสิบ รอบ นั่นหมายความว่าลูกค้าเหยียบที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบนะครับ แรงบิดก็จะมาให้ที่ หกร้อย นิวตันเมตรนะครับ ทำให้รถเนี่ยออกตัวได้ดีขึ้นนะครับ อัตราเร่งดีนะครับ ขับสนุกนะครับ ในรอบต่ำนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับว่าเครื่องเนี่ยมันดังยังไงบ้างนะครับ อันนี้เสียงของเครื่องยนต์นะครับ ซึ่งเสียงเนี่ยก็จะนุ่มนะครับ และก็เงียบนะครับ ไม่ใช่ว่าเสียงของ วี หก เนี่ย มันจะดังกว่าเครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับ ตัวนี้ให้ความนุ่มนวลกว่านะครับ อ่า แล้วก็เดี๋ยวมาฟังในเรื่องของเสียงจากท่อไอเสียด้วยนะครับ แล้วก็มาในเรื่องของตัว ช่วงล่างนะครับ คอม้าเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นแบบอลูมิเนียมนะครับ ตรงนี้ฮะคอม้านะครับเห็นไหมฮะเป็นอลูมิเนียมนะครับซึ่งจะได้ในเรื่องของน้ำหนักเบานะครับความเหนียวและก็ความแข็งแรงทนทานนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับเป็นแขน แขนแหลกนะครับตัวนี้ก็จะเป็นอลูมิเนียมเหมือนกันนะครับผม ได้ในเรื่องของความคงทนและก็ความเหนียวนะครับทนทานในการใช้งานนะครับส่วนโช้คอัพนะครับของเขาเป็นแบบ monotube อยู่แล้วนะครับอ่าตัวนี้นะครับ monotube หม้อลมเบรกตัวนี้ก็จะเป็นหม้อลมเบรกอิเล็กทรอนิกส์นะครับเหมือนเดิมนะครับ electronic brake booster นะครับอ่าส่วนภายในนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ส่วนภายในเนี่ยที่เปลี่ยนไปเลยก็คือระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับเป็นแบบ four wheel drive นะครับซึ่งจะมีเพิ่ม โฟร์ เอ เข้ามานะครับ โฟร์ เอ คืออะไร โฟร์ เอ ก็คือระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ full time นะครับและก็เป็นแบบแปรผันนั่นหมายความว่าถ้าเราขับเร็วๆใช้ความเร็วสูงๆนะครับพวงมาลัยตรงๆนะครับ ตัว โฟร์ เอ ตัวนี้สามารถแบ่งกำลังได้จนจาก เก้าสิบ ไปถึง สิบ ได้เลยนะครับซึ่งทำให้เราเนี่ยได้ในเรื่องของอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันที่ต่ำลงด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับตัว Auto Start Stop ตัวนี้นะครับ เป็นมาตรฐานที่ จำเป็นต้องติดมาในสำหรับเครื่องยนต์ Euro ไฟว์ นะครับ ช่วยในเรื่องของการลดมลพิษนั่นเองนะครับในเรื่องของการปล่อยก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ก๊าซไนโตรเจนออกไซด์นะครับตัวนี้เพิ่มเติมเข้ามาและตรงที่ท่อไอเสีย ก็จะมีในเรื่องของตัว ดี พี เอฟ หรือเรียกว่ากรองฝุ่นนั่นเองนะครับที่ติดไว้ในตัวท่อไอเสียด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูอีกอย่างหนึ่งก็คือที่เปลี่ยนไปนะครับ ส่วนล้อนะครับที่เปลี่ยนไปก็คือจาก สิบแปด นิ้วนะครับ up size เป็น ยี่สิบ นิ้วนะครับตัวนี้นะครับจับคู่กับยาง สองห้าห้า แก้มยาง ห้าสิบห้า นะครับผมแล้วก็ตัวขนาดยางเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบ นิ้วนะครับผมซึ่งตัวนี้พูดง่ายๆว่าเอาล้อของตัว Everest Wildtrak มาใส่เลยนะครับและก็ในเรื่องของล้ออะไหล่ ตัวนี้ก็จะให้ล้ออะไหล่ที่เป็นแบบตัวสเปคมาตรฐานของล้อก็คือให้ล้อตัวนี้ด้วยนะครับ เป็นล้ออะไหล่นั่นเองนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับก็จะเพิ่มในเรื่องของโซน Lighting เข้ามานะครับโซน Lighting นี้ก็คืออะไรโซน Lighting ก็คือการเปิดปิดไฟนะครับด้านหน้าด้านข้างนะครับแบบแยกกันและก็จะมีไฟนะครับตรงท้ายกระบะตรงนี้ด้วยนะครับอ่าตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับก็จะมีไฟนะครับตรงท้ายกระบะด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ เป็นเวอร์ชั่นของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ก็คืออยู่ในเครื่อง สามจุดศูนย์ นะครับ วี หก นะครับ ด้านท้าย สำหรับการขับขี่หรือการใช้งานนะครับผม เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปเจอกันในคลิปหน้านะครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ